นะคะก็มีวิวทิวทัศน์ของขุนเขาที่สวยงามนะคะตอนเช้าๆไปรอดูทะเลหมอกก็ได้ชมแบบสมใจเห็นพระอาทิตย์ขึ้นยามเช้าสลับกับความสวยงามของขุนเขาต่างๆนี่ฟินจริงๆนะคะส่วนอุณหภูมิทั่วไปที่จังหวัดเชียงรายเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยพื้นราบเฉลี่ยอยู่ที่ 9-10 องศาเซลเซียส
โอ้
อันนี้ก็หนาวเย็นแล้วนะคะขณะที่ยอดดอยต่างๆนี่ค่ะ 5-10 องศากันไปเลย
อาเตรียมเสื้อกันหนาวเตรียมถุงมือกันไปดีๆนะครับแบบนี้
ใช่ไหมคือบางทีแบบเสื้อกันหนาวชั้นเดียวเนี่ยอาจจะเอาไม่อยู่
ครับ
นะคะเพราะว่ามันหนาวจริงๆคุณผู้ชมค่ะส่วนที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะปีนี้น้ำหนาวจัดอุณหภูมิติดลบนะคะแล้วก็เกิดแม่คะนิ้งหลายพื้นที่เลยไปดูภาพกันค่ะ
บ้านห้วยยะเขือ อำเภอน้ำหนาว เกิดแม่คะนิ้งนะครับ บนหลังคารถ เป็นน้ำแข็ง
เนี่ยเห็นไหมคะ
โอ้โฮ
อันนี้คือเป็นเกล็ดน้ำแข็งอ่ะ
ครับผม
This is Thailand นะไม่ใช่แบบ
เกาะอยู่ตรงไหนรู้ไหมเนี่ย
อยู่อังกฤษอะไรนะคะประเทศไทย อยู่บนรถอ่ะคุณผู้ชมลองคิดดูสิคะเนี่ยเกิดเป็นแบบนี้เลยนะคะแล้วก็ยังมีภาพตัวเลขวัดอุณหภูมิติดลบลบ 0.19 องศา
ครับ
ถึงลบ 0.30 องศาเซลเซียสด้วย
ใช่คุณผู้ชมและนอกจากนั้นก็ยังมีภาพของแม่คะนิ้งเกาะอยู่ตามใบเมเปิลน่ะคุณผู้ชมกำลังเปลี่ยนสีเป็นสีแดงอย่างสวยงามเนาะรวมทั้งยังมีน้ำในลำคลองที่มีไอพวยพุ่งขึ้นมาคือมันสวยมากๆเลยนะถ้าเกิดว่าเราได้ไปเห็นกับตาจริงๆเนี่ยจุดนี้อยู่ที่บ้านห้วยยะเครืออำเภอน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์ครับชาวบ้านบอกงี้คุณผู้ชมว่าปีนี้อากาศหนาวมาเร็วและหนาวนานกว่าทุกปีด้วยปีที่แล้วเนี่ยแม่คะนิ้งเกิดในช่วงประมาณกลางเดือนมกราคม อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 0.5 องศาเซลเซียสแต่ว่าปีนี้หนาวเร็วมากครับ
รองเท้ามือสองนะครับ
และก็มีอุณหภูมิลดลงอย่างต่อเนื่องและก็ลดลงอย่างรวดเร็วด้วยครับ
บังกำลัง จัดระเบียบ รองเท้าอยู่
ส่วนที่จังหวัดชัยภูมิคุณผู้ชมพื้นที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูเขียวทุ่งกะมังอุณหภูมิลดต่ำลงต่อเนื่องนะคะเหลือ
กำลังตั้งร้านครับ
6 องศาเซลเซียสเท่านั้น
โอ
โอ้
มันส่วนบน
้
ดีมาก
เนาะ แล้วดูแบบดูสิอันนี้ก็เกิดแบบเป็นแบบแม่คะนิ้งเหมือนกันนะ
ครับ
ที่ทุ่งกะมังชัยภูมิเนี่ยหลายๆคนเขาก็จะขนานนามนะว่าเหมือนเป็นทุ่งหญ้าสะวันนาเมืองไทย
อุ๊ยแต่เหมือนนะ
ค่ะ
นะเมื่อกี้แมงปอหรือเปล่าคะ
แข็งเสียงแข็งเลยค่ะคุณ
สงสารน้องนะคืออากาศหนาวขนาดนี้นะคะคือแมลงบางอย่างเขาก็
ครับ
อยู่ไม่ได้นะ
ค่ะ
แต่ถือว่าโดยรวมแล้วเป็นภาพของความสวยงามที่เกิดขึ้นจากธรรมชาติอะนะ
นะคะ
ใช
ครับ
่
เขาบอก
เหมือน feel แบบ Winter Wonderland
ไม่ต้องไปไกลถึงต่างประเทศบ้านเราก็สวยได้
แล้วใครจะไปเชื่อว่าบ้านเราปีนี้อุณหภูมิเราจะได้เห็นติดลบอะค่ะคุณ
ครับ
เนี่ยนะคะก็ใครจะไปคิดนะว่ามันจะหนาวขนาดนี้บางที่ที่เขาบอกว่าไม่เคยเกิดปรากฏการณ์เหมยขาบหรือแม่คะนิ้งมาก่อนปีนี้แหละค่ะได้เห็นแล้วนะคะคุณผู้ชมก็ถือว่าเป็นเรื่องของมวลอากาศเย็นๆนะที่แผ่ออกมานะคะจากประเทศจีนเนาะลงมาถึงบ้านเรานะคะก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีแต่ใดๆก็ตามถ้ามาคิดอีกมุมหนึ่งเนี่ยอะไรที่มันไม่เคยเห็นแล้วมาเห็นเนี่ยอันนี้ก็อาจจะเป็นสัญญาณจากธรรมชาติเหมือนกันนะ
ครับ
ค่ะ
ว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าเรื่องของสภาพภูมิอากาศแบบนี้นะคะก็หวังว่าจะหนาวเอาพอให้ชื่นใจอย่าถึงขั้นต้องแบบมีใครต้องแบบประสบ
ค่ะ
ภัยจากเรื่องของภัยหนาวเลยเนี่ยนะ
ครับ
ค่ะก็ไม่ต้องห่วงว่ามันจะหนาวขนาดนั้นเพราะตอนนี้กรมอุตุนิยมวิทยาบอกแล้วค่ะ
อืม
ว่าอุณหภูมิกำลังจะขยับสูงขึ้นแล้วค่ะคุณผู้ชมพยากรณ์อากาศวันนี้ถึง5ธันวาคมนะคะไทยอากาศเย็นถึงหนาวแต่ว่าอุณหภูมิเนี่ยจะสูงขึ้น4-7องศาเซลเซียสแล้วก็มีหมอกในตอนเช้านะคะแล้วก็พื้นที่ภาคใต้เนี่ยก็จะมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งนะคะส่วนไทยตอนบนอุณหภูมิขยับขึ้น4-7องศาเซลเซียสนะคะ แต่ก็โดยรวมยังมีอากาศหนาวอยู่นะคะคุณผู้ชมส่วนภาคใต้เนี่ยตอนนี้ก็ฝนน้อยลงแล้วแต่ยังต้องระวังเรื่องของคลื่นลมอยู่นะคะ
ค่ะ
เธอแปลภาษาได้เหรอ
ฉันขอลองดู
เอกสารฉบับนี้คนที่มีความรู้ยังแปลไม่ได้ แต่นี่คือแปลพร้อมกัน คุณผู้หญิงคุณจบอะไรมา
ฉันไม่มีวุฒิ
ลองแปลดูสิ ถ้าเธอแปลไม่ได้ก็ออกไปซะ ท่านประธานเหนือเชื่อจริงด้วยว่าแม่บ้านคนหนึ่งจะแปลเอกสารเฉพาะทางได้
กลางทะเลที่หนาวจนแม้แต่น้ำก็กลายเป็นน้ำแข็ง ยังมีปลากลุ่มหนึ่งว่ายน้ำได้อย่างสบาย น้ำที่เย็นจน